เราไปที่โต๊ะหมู่บูชา ถ้าเราถามว่าเวลาเราสวดมนต์ทำไมอรหังสัมมา สัมพุทโธภควาแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะจนกระทั่ง สวากขาโตภควตาธัมโมหมายถึงเราระลึกถึงหนึ่งพระพุทธเจ้า สองพระธรรม สามพระสงฆ์ ทีนี้เราดูไปที่โต๊ะหมู่บูชาก่อน มันมีสัญลักษณ์อยู่แล้วพระพุทธรูป เหตุมันมีอย่างนี้ครับ ตอนผมไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เมื่อมีการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยผมบอกว่าอย่าใช้ดอกไม้พลาสติก ทำไมต้องเอาดอกไม้แทนเพราะดอกไม้มันมีกลิ่นหอมพระพุทธเจ้าสอนวิธีไว้หมดนั่นคือวิธีการเขาเรียกว่ามรรค เดี๋ยวเข้าใจว่านะ พอลูกๆได้บวชเณรพระอาจารย์คงจะสอนพวกเราแล้ว มรรคมันมีองค์แปด ทำไมถึงบอกว่าวิธีต่างๆที่จะแก้ไขปัญหามี8เรื่องแค่นั้นเอง
ตาติยัมปิ อิมัง จังกมนัง อธิฐามิ
ตกลงว่าสาเหตุที่ออกไปนอกวัดเพราะอะไร
เพราะคิดถึงแม่
คิดถึงแม่ครับ
คิดถึงแม่ กลับไปถึงบ้านแล้วแม่บอกว่าไง
บอกให้กลับมาครับ
ให้กลับมา นี่ล่ะ
ไม่ได้พูดอะไร
ไม่ได้พูดอะไร ที่เรากลับมานี่ด้วยความสมัครใจหรือว่าคุณครูให้กลับ
คุณครูให้กลับครับ
ครูให้กลับ
ครับ
แล้วใจเราล่ะอยากจะออกไปอีกไหม
อยากอยู่ครับ
อยากนายบอล สมัครใจกลับมาหรือว่าครูบังคับให้มา
บังคับครับ
ครูบังคับให้มาอยากจะออกอีกไหม อยากจะออกไปอีกไหม
ไม่อยากแล้วครับ
ไม่อยากเท่าไหร่ แสดงว่าทำใจเกือบได้แล้วนี่ เอา ดูแลกันสองคนนี่ปไหนนี่
ป.6
ป.6
ป.6 ครับ
อยู่ด้วยกัน ดูแลกันได้ไหม ชักชวนกันไปในทางที่ดีได้ไหมสองคนนี่ใครชวนกันออกไปก่อนใครชวนใครเป็นคนชวน ใครเป็นคนชวน
พากันสนุกกันเอง
รับสารภาพเลยใครเป็นคนชวน ลูกผู้ชายกล้าทำกล้ารับ ผิดแล้วแก้ไขใหม่ได้ ตกลงใครเป็นคนชวน
ผมครับ
เธอเป็นคนชวน
ครับ
มันมีข้อตกลงอะไรกันพิเศษ ฮะ ไปเจอครูแล้วก็จอดรถครูอะไร ไปเจอรถครูอะไร
สุเนศครับ
ฮะ
สุเนศครับ
ครูสุเนศ จอดแล้วก็วิ่งเลยหลบเลย แหมเอาเริ่มต้นใหม่ ทำผิดแล้วก็ เริ่มต้นใหม่ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
ได้เอาสัญญากับครูเลยนะ อยู่กับครูเนี่ยเห็นไหมท่านผอ.ท่านก็มาดูแลตลอดเลยห่วงใยตลอด อ้าวตกลงให้สัญญากับครูเลยนะทำได้
ครับ
ราชการ ท่านนายอำเภออากาศอำนวย กระผมนายมานกิจแง้มสุราช ในนามคณะกรรมการ ดำเนินการโครงการบรรพชาสามเณรดีศรีตำบลภาคฤดูร้อน 02 วัดอุดมรัตนาราม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ดำเนินการร่วมกับพระสังฆาธิการทั่วประเทศ สำนักพุทธศาสนาแห่งชาติ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย มูลนิธิพัฒนาการศึกษาเพื่อศีลธรรม และองค์กรอื่นๆ โครงการบรรพชาสามเณรดีศรีตำบลภาค เพื่อให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างของตนในช่วงปิดภาคฤดูเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด 4. เพื่อส่งเสริมความร่วมมืออุดมรัตนารามให้ความอนุเคราะห์นี้
คณะครูอาจารย์ท่านนายก เทศบาล ตำบลอากาศอำนวย ท่านไม่แน่ใจบวชศีลกันหรือยังครับ ครูคมหรือบวชได้เลยบวชได้เลยใช่ไหม เอา
วันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
ก็สวัสดีลูกๆนักเรียนที่ มีความสบาย แล้วก็ทราบต่อไปว่า เรามาปฏิบัติกัน ตั้งแต่วันที่8ใช่ไหม2-3 วันแล้ว แล้วก็จะอยู่ต่อ การที่ได้มาปัดจะได้บุญ อย่างมาก ต่อไปนี่พวกเราทุกคนนี่หลังจาก มาปฏิบัติธรรมเสร็จบวชเสร็จนี่ก็ จะเป็นเด็กดี
เอาเขากล้องมันจะออกกันทอดทีวีได้
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กำลังแสดงธรรม เทศะ เวลาอันมีค่า ดังนั้น เราก็จะเป็นบาป เราก็จะเป็นกรรมคุณค่าเพราะฉะนั้นเราต้องเมื่อเวลาเรามาแล้วเราต้องเอาคุณค่าต้องหากำไรให้ได้ กำไรไหนกำไรก็คือคุณงามความดีของเราสะสมตั้งแต่เด็กไปต่อไปหลาย